โหนดงามปานเพชรชนกับแดงงามราชสีห์โหนดงามปานเพชรชนกับแดงงามราชสีห์ครับโหนดงามปานเพชรนะครับโหนดงามปานเพชร โหนดงามปานเพชรเรื่อยปานของนายเล็กสนามบิน แดงงามราชสีห์นะครับแดงงามราชสีห์ก้องนองทาวินสนามกีฬาชนโคนานาชาติครับ ดำแดงแดงดำครับคนนี้แหละ แดงงามราชสีห์ตันแล่ทั้งเกตยอดกับยอดของควายแดง กับวัวต่อวัวต่อเข้าเลยนะครับขณะนี้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทด้วยชนเลย ไอ้แดงอันยอดวงช่วยครับ เรามาแล่ยอดวงช่วยครับนายเด่นครับว่ามันจะ ผ้า ควายดำจะผ้ายอดวงช่วยของควายแดงครับไปได้ไหมครับ
เหล็กเดียวแดงมาตัวรับมาผมอยู่
ครับ
มันว่าเดี๋ยวนี้ต่างหน่วยจุนอกตัวซะแน่ ดูยอด
ทีมยาวทีมเยือนครับคู่นี้
เรามีเจ้าหน้าบินในบ้านเดียว
ครับ
แต่พออย่าลืมนะปลาเนี่ยบ้านเดียวก็เรียกกันนะจ่ากันเน้น
ครับ แต่ยอดจีบอย นั่นๆได้แล้วว่ายอดวงด้วยแบบนี้นะครับ น้องมาครับไปเป็นกรรมการนะครับ
เปื่อนมันเรา
นี่คือเผือนทางสายพันนะครับดูข้าไปกัดหน้าเผือนไม้ด้วยไอ้หลังตาดครับ
เดี๋ยวกลองเราหัวก้อนมาไม่เกี่ยว
หลังซาดเป็ดกัวนี่มันถือหลังซาดเป็ดกัว
มาเปื้อนเอาจนเปื้อนเอาจนเลยช่วยเปื้อนเลย
หลังซาดเป็ดกัวไปทำเหลืองเลยพี่น้อง
เล่กลองเลยลวงไปถึงบ้านแล้วกลองลวงมา ตุกกัดเลยตุกกัดเร็วไปเร็วไปเร็วไหวไอ้คุณผู้ชมได้เด็กก็ดูก้าวไปแล้วก้าว
หลังซาดเป็ดกัว เป็นความผูกพันเผือนทางสายพันธุ์นะเด่นเรามามองในมุมนี้ว่า เผือนมัน
คือเขาเลี้ยง
นี่ป้าไป เรามามอง
แต่มันคงจะไม่คือแต่ว่าไล่คนออกกลัวว่าอีก้าวไปกัดมันไม่กล้าไปกัดที่สนามกีฬาชนโคนานาชาติครับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา เป็นคู่สุดท้ายสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วก็เป็นคู่สุดท้ายสำหรับในสนามด้วยนะครับ
ครับ
ส่งเอเดมาบอกเราครับให้หายคิดถึงกัน
ช่องกูที่ใต้ถอดทดกระเตื้อฝีมือทางช่องควายนะเด่นทางช่องกู5 นาทีเลยนะในสนาม เด่น นี่ มันจะวัดขึ้นไปครับ
ใจเร่ง
ครับ จอดช่วยจานควายแดงนี้
เฮ้
ที่ไป นี่ที่ไป
ผม
สุด
ครับผมได้
ดำสุดเล็กๆ
เดี๋ยวผมเขียนทางสถานีหน้าไว้ไปวันที่6หรือวันที่15นะครับผม
นี
ขอบคุณพี่ศักดิ์ครับจากระโนดนะครับบอกว่าแจ้งความประสงค์สนามระโนดนะอนุญาตให้ทำการถ่ายทอดสดนะครับ
่ ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับเดี๋ยวเคลียร์คิวจากทาง สถานีนะครับสนาม
กับจ่าย
4899006นะ4899006ครับ
ครับ แดงหรือดำดำหรือแดงนะครับ
ทุกนัดนะทุกนัดเป็นเทปมาแล้วก็มีวัวดีๆทุกนัดนะสนามระโนด
แดงสนามนานาชาติ ดำกับ สนาม
ทีมงาน
สารังกองอ้อยโค้งครับ
นายประยุทธ์สุวรรณโนครับ
นี่
ที่ศักดิ์แสบระโนด
แสดงว่าก็กินมากว่า <laughs> แกตารุตอนเอง นี่ได้จังว่ามันกดไปมั้ง
ลูกภาพดอกนะเราก็ถ่ายจนจบ
ครับ
แยกย้ายกันจากทีมงานเดิมไปพักหนึ่ง
ดำโดนปลายยอด
ไม่ใช่แยกย้ายแยกย้ายเลยเคยไม่จ้างนี่
นั่นนะ
ก็ได้รางวัลได้จากนี้
นี่
ก่อนได้
อ่านไม่อยู่เลย
ไม่อยู่แล้ว โอ้ โหใจสู้
9 นาทีนะครับผมบอกนะ9 นาทีนะ
กับแดงงามราชสีห์นะแดงงามราชสีห์
ครับแดงงามราชสีห์กับ9 นาที
ก็9 นาทีนะครับ 38 วิ
เป็นควายนะ
ครับ
9 นาทีครับแดงงามราชสีห์กับสนามนานาชาติครับเป็นควายชนะผู้จากสนามบินนาชาติครับ